ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Nishino Style ประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมเที่ยงนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงวันนี้ สาเหตุที่ธีราทรยังอำลาเจลีกญี่ปุ่นตอนนี้ยังไม่ได้ โดยกันนี้หลังจากที่มีกระแสข่าวลืออย่างมากเลยนะผมว่าทางธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยจากสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอาจจะเตรียมคัมแบ็กไทยลีกเร็วนี้ โดยกระแสข่าวเชื่อมโยงทางบีจีปทุมนั้นทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งเมืองไทยเล็งทุ่มคว้าตัวเจ้าอุ้มธีราทรไปยืนคุมเกมทางฝั่งซ้ายให้กับทีมซึ่งล่าสุดทางโค้ชเฮงวิทยาวรหกุลนะฮะอดีตประธานเทคนิคทีมชาติไทยได้เปิดเผยผ่านรายการฟุตบอล108ถึงประเด็นข่าวว่าธีราทรนั้นเตรียมคัมแบ็กไทยลีกได้มองว่าธีราทรเนี่ยยังไม่ควรกลับมาค้าแข้งที่ไทยในตอนนี้เพราะยังสามารถเล่นในเจลีกได้อย่างสบายๆอย่างน้อย2ปีถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางซึ่งติดสถานการณ์โควิด -19 ก็ตาม และก็ยังไม่ได้พบกับครอบครัวนะฮะและก็ลูกชายของเขาซึ่งทางโค้ชเฮงได้มองว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะคิดถึงเรื่องการกลับมาเล่นไทยลีกมองว่าเจ้าอุ้มเนี่ยยังเป็นตัวจริงให้กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพร้อมกับมีผลงานส่วนตัวที่ดีมากมายไร้คู่แข่งที่จะเบียดแย่งตำแหน่งเขาได้ในช่วงนี้ พร้อมกันระบุว่าอุ้มเนี่ยยังเป็นกำลังสำคัญให้กับทางมารินอสได้อย่างน้อย2ปีส่วนเรื่องครอบครัวนั้นคือปัจจัยหนึ่งแต่โอกาสที่จะได้เล่นในระดับลีกสูงๆนั้นก็ไม่ใช่ที่จะหากันได้ง่ายๆเช่นกันโดยโค้ชเฮงมองว่าธีราทรนั้นควรจะเล่นที่ญี่ปุ่นกันต่อไป สำหรับทางธีราทรบุญมาทันจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นะผมที่สามารถคว้าแชมป์เจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นได้ และเขาเนี่ยก็เป็นกำลังสำคัญให้กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสภายใต้การนำทีมของอังเก้ปอสเซโกกูมาโดยตลอดนั่นเองนี่ก็เป็นการพูดถึงสาเหตุที่ทางเจ้าอุ้มนั้นอย่าเพิ่งอำลาเจลีกในตอนนี้นะฮะแม้ว่าเขาอยากจะกลับบ้านเต็มทีก็ตามแต่ ด้วยโอกาสที่เขามีเนี่ยกับทางในช่วงอายุของเขาที่สามารถเล่นได้อีกประมาณ 2-3 ปีเนี่ยผมว่างานนี้โอกาสไม่ได้มากันง่ายๆเช่นกันครับก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ต้องรอดูการเปลี่ยนแปลงของเจ้าอุ้มกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไป ยังไงก็ติดแฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชนาธิปอวยพรแข้งตำนานลูกหนังในดวงใจ โดยกันนี้ตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของชนาธิปสงกระสินได้อวยพรแข้งตำนานลูกหนังหนึ่งในดวงใจของเขา โดยงานนี้เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยแข้งจอมทัพแห่งสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรโพสต์อวยพรตำนานลูกหนังโลกอย่างเปเล่ในวัย 80 ปี โดยในวันก่อนนะผมถือเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 80 ปีของตำนานลูกหนังโลกแนวรุกทีมชาติบราซิลผู้รับฉายาราชาลูกหนังเปเล่ด้วยผลงานพาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 3 สมัยในปี 1958 ปี 1962 และก็ปี 1970 โดยเจ้าเจชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยของเราได้เซ็นชื่อของตนเองพร้อมกับข้อความอวยพรไว้บนเสื้อแข่งขันหมายเลข 18 ของซาเลสโปโรเพื่อมอบให้กับตำนานลูกหนังเปเล่คนนี้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเขานั่นเอง นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอดอลของเจ้าเจชนาธิปสงกสินคนนี้นะฮะที่เขานั้นก็อยากจะเจอหน้าและก็จับมือเปเล่สักครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นเอง ก็เลยเซ็นชื่อนะผมใส่เสื้อของเขาตัวโปรดของเขาเลยและก็ส่งไปให้เปเล่นะฮะทางไปรษณีย์นั่นเองเสียดายจริงๆที่เจ้าเจนั้น ไม่ได้ไปมอบให้กับมือด้วยตัวเขาเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ช็อกแฟนกิเลนเมืองทองแยกทางมากินยอสตามสมทบกาม่าหรือไม่ โดยงานนี้เมืองทองแยกทางกับทางมากินยอสนะครับผมโค้ชจอมปั้นมือเก่าไทยลีก หลังจากที่ทางอเล็กซานเดร์กาม่าได้แยกทางกับทางเมืองทองยูไนเต็ดโยกไปคุมทีมคู่ปรับอย่างทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล่าสุดเมืองทองเสียโค้ชฝีมือดีเพิ่มอีกหนึ่งคนเมื่อได้แยกทางกันเมื่อมากินยอสโค้ชผู้รักษาประตูชาวบราซิลผู้ที่ขึ้นชื่นชอบนะฮะเป็นผู้ปลุกปั้นผู้รักษาประตูไทยมาแล้วหลายคนกันเลยทีเดียว ซึ่งไม่แน่ใจมาว่าป๋าคนนี้จะไปแทน โซรันมิยาโนวิชในถิ่นบุรีรัมย์หรือไม่ สำหรับมือเกาที่ถูกปั้นจนถูกเลือกติดทีมชาติไทยนั้นประกอบไปด้วยสรานนท์อนุอินทร์ของทางสิงห์เชียงรายเต็ดคนที่2ก็จะเป็นพิรพงษ์เรืองนินของทางสุโขทัย FC ส่วนคนที่3ก็จะเป็นสมพรยศของทางเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองโดยเมืองทองยูไนเต็ดนั้นได้ดึงนราธิปพันพร้อมขึ้นมาทำหน้าที่ตำแหน่งดังกล่าวแทนมากินยอสด้วยนั่นเองครับทางนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทางเมืองทองนั้นต้องลุ้นติดตามกันว่าสุดท้ายแล้วผลนั้นจะออกมาเป็นเช่นไร ก็ฝากติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์กันด้วยนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เผยสูตรคุมเมืองทองตามแบบฉบับมาริโอเว โดยกันนี้ทางมาริโอยูรอฟสกี้เปิดใจนะฮะเมืองทองคือทีมที่สร้างตนขึ้นมาจะขอทำงานอย่างหนักเพื่อพาทีมนั้นกลับไปสู่จุดที่ควรจะเป็นยอมรับฝันอยากจะคุมทีมเมืองทองชุดใหญ่มานานแล้วไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นจริงเร็วกว่าที่คิด โดยกันนี้มาริโอยูรอฟสกี้ได้เผยมาว่าสำหรับนิยามในการทำทีมของเมืองทองในครั้งนี้ก็คือมาริโอเวหรือแนวทางของมาริโอเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้ตนได้เข้ามาคุมทีมเยาวชน 19 ปีของ SCG เมืองทองต้องยอมรับมาว่ามีความคิดและก็เป้าหมายอยู่ในใจมาว่าสักวันหนึ่งต้องขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่และไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาคุมเร็วขนาดนี้แต่ก็รู้สึกดีใจนะฮะเพราะถือเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เนื่องจากสโมสรแห่งนี้สร้างผมมาและเป็นสโมสรที่ผมรักผมจะทำงานให้หนักและเต็มที่เพื่อพัฒนาทีมไปอยู่ในจุดที่ SCG เมืองทองนั้นควรจะอยู่ซึ่งผมก็มีไอเดียนะฮะมีแนวทางการนำทีมอยู่แล้วแต่คงต้องใช้เวลาด้วยเช่นกันสิ่งที่ขัดกับความทรงจำของผมในตอนนี้ก็คือ ในปีที่แล้วและปีนี้แฟนบอลจะดีใจเมื่อนักเตะของเรานั้นเตะสกัดบอลจากเส้นประตูได้ผิดกับเมื่อก่อนแฟนบอลจะดีใจเมื่อเราทำประตู 2-0 หรือยิงประตูได้เยอะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอีกอย่างที่ผมจะแชร์ให้นักเตะในทีมเข้าใจมาว่าแนวทางการนำทีมไม่ใช่การเตะบอลจากปากประตูแต่ทีมต้องพัฒนาให้มากขึ้นในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ทั้งนี้มาริโอ ยูรอฟสกี้เตรียมประเดิมคุมทีมเป็นทางการเกมแรกด้วยการนำทัพเมืองทองออกไปเยือนมังกรโล่เงินโปลิศเทโร FC ในวันที่ 25 ตุลาคมนี้เวลา 19 นาฬิกาณ สนามมุนยาจินดานครับ ดูแล้วผมว่างานนี้นะผมมาริโอเวนี้ต้องเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวได้เห็นกันว่าจะเป็นยังไงสูตรของมาริโอเวในนัดแรกเลยของพวกเขาวันนี้นะครับผมในช่วงเย็นนะครับตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้เลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ให้มันเป็นสีชมพูได้ไหมมาดามจอยอ้อนแฟนใส่เสื้อสีชมพูเชียร์นัดเปิดสนามพิทสเตเดียม โดยกันที่ทางหนองบัวพิษ FC ลดค่าตั๋วเข้าชมเอาใจแฟนคลับในเกมประเดิมสนามใหม่พิทสเตเดียมนัดรับมือชนะทอนบิล 25 ตุลาคมนี้ซึ่งมาดามจอยกฤษยาผู้มงคลสุริยารองประธานสโมสรอ้อนแฟนบอลใส่เสื้อสีชมพูให้พร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงพลังในเกมนัดประวัติศาสตร์ของเขานั่นเอง โดยภายหลังจากการที่ทางบริษัทไทยลีกจำกัดนะฮะอนุญาตให้ทางหนองบัวพิษ FC ใช้สนามพิษสเตเดียมเป็นสนามเหย้าตั้งแต่นัดที่พบกับทางชนะทอนบิลในวันที่ 25 ตุลาคมนั้นหลังจากที่มีการตรวจสนามเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดมาดามจอยกิตยาผู้มงคลสุริยารองประธานสโมสรเผยในเกมนัดประเดิมสนามมาว่าความจุของสนามใหม่อัฒจันทร์หลักจุได้ 6,000 ที่นั่งรวมถึงอัฒจันทร์น็อกดาวน์อีก 1,000 ที่นั่งรวมแล้วเป็นทั้งหมด 7,000 ที่นั่งแต่เนื่องจากด้วยข้อบังคับของทางสบคเพื่อป้องกันทางไวรัสโควิด -19 ทำให้การเกมชนะทอนบิลนั้นจะอนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามได้ทั้งสิ้น 1,750 คนเท่านั้นโดยแบ่งเป็นกองเชียร์ทีมเหย้า 1,515 คน และก็ทีมเยือน 175 คนซึ่งสนามใหม่เรานั้นก็ไม่ได้ขึ้นราคาแต่อย่างใดโดยค่าบัตรยังคงเดิมที่100 บาทเหมือนเดิมอย่างไรก็ตามฝั่งไม่มีหลังคาจากเดิม100 บาทเราลดเหลือ80 บาทเพราะอยากให้ทุกคนนั้นได้มีส่วนร่วมกับเกมนัดประวัติศาสตร์โดยอยากจะขอความร่วมมือให้กับแฟนคลับใส่ชุดสีชมพูมาชมเกมนัดนี้กันทุกคนนะครับเพื่อแสดงพลังว่าเราเนี่ยอยู่เคียงข้างกันพร้อมสู้ไปด้วยกันและเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จด้วยการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก1ด้วยกันนะคะ สำหรับทางหนองบัวพิษ FC นั้นมีโปรแกรมจะลงทำศึกไทยลีก2นัดที่ 11 ด้วยการเปิดบ้านรับมือชนะทอนบิลในวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคมนี้ณสนามแพสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport HD 6 นะครับ เป็นว่างานนี้ไม่จำเป็นจะต้องเสื้อสีชมพูนะฮะขอเป็นหมวกสีชมพูก็ได้หรือว่ากางเกงสีชมพูก็ได้ขอให้แค่ได้เห็นในสนามก็เป็นเพียงพอแล้วนะฮะ นักฟุตบอลได้รู้ว่าเนี่ยทีมเรามาเชียร์กันเยอะนะอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชาตรีชิมทะเลเคลียร์ชัดเล่นตำแหน่งไหนให้กับทีม โดยกันนี้นะผมทางชาตรีชิมทะเลนะฮะผู้เล่นสารพัดตำแหน่งของทาง BG ปทุมยูไนเต็ดได้เผยเมื่อถูกถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเล่นตำแหน่งไหนกันแน่ โดยกันนี้แข้งวัย 37 ปีนะครับผมได้เผยตำแหน่งจริงๆของตนเองในปัจจุบันนี้คือการเล่นกองหลังเป็นหลักแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะอยู่ตำแหน่งกองหน้าที่ต้องทำประตูให้กับทีมก็ตาม โดยทั้งนี้เจ้าตัวยังเผยต่อไปว่าไม่สำคัญว่าจะเล่นตำแหน่งไหนเพราะว่าถ้าหากโค้ชให้เล่นก็จะมุ่งมั่นเล่นและก็เต็มที่ซึ่งตนเน้นไปที่ผลงานของทีมซะมากกว่าอยากจะให้เก็บชัยชนะให้จงได้สำหรับทางชาตรีชิมทะเลนั้นก็ได้มีการลงเล่นให้กับทางทัพเดอะแรบบิทนะฮะไปแล้วถึง 162 นัดทำได้ถึง 99 ประตูกันเลยทีเดียวอีก1ลูกก็จะครบ 100 ประตูสำหรับตัวเขานั่นเองครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style นะฮะประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2563 โดยใช้ผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ